หกสิบห้า อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราอยู่กันที่รอบ preliminary competition นั่นเองครับ ทุกท่านครับ เมื่อสักครู่นี้สาวงามทั้ง ยี่สิบสี่ คน เธอได้แสดงความสามารถนะครับ แสดงความมั่นใจในรอบชุดว่ายน้ำหรือว่า swimsuit competition ไปเรียบร้อยแล้ว อีกหนึ่งรอบที่ ยี่สิบสี่ สาวงามกำลังจะมาเดินบนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้ นั่นก็คือรอบชุดราตรีหรือว่า evening gown competition ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเธอทั้ง ยี่สิบสี่ คน เชิญครับ
เอ็ม ที ศูนย์หนึ่ง ไข่มุก สอนสรส วิทยาเรืองสุข ชุดราตรีออกแบบและตัดเย็บโดยคุณชัด ขออภัยค่ะ คุณชวัฒน์วิทย์ อัครโยธากร จากห้องเสื้อเฟราติติ
เอ็ม ที ศูนย์สอง บี บี พรณพัฒน์พลอยปาริชาติ ชุดราตรีออกแบบและตัดเย็บโดย คุณธนันพัฒน์จันทเจริญพล จากห้องเสื้อ เมเรียตแกรนด์มอนต์
เอ็ม ที ศูนย์สาม พลอย อิสรี รอดวิเศษ ชุดราตรีออกแบบและตัดเย็บโดยห้องเสื้อบลองซ์มูลาด
เอ็ม ที ศูนย์สี่ กิ่งธนิษฐาอุทิศ ชุดราตรีออกแบบและตัดเย็บโดย คุณสนธยานิ่มพระยา จากห้องเสื้อลูเซโนคูทู
เอ็ม ที ศูนย์ ห้า เนย พิมยาดา เอี่ยมประภัย ชุดราตรีออกแบบและตัดเย็บโดย คุณวรสิทธิ์ นิติสมบัติกุล และคุณอุดมชัย บุญพรหม จากห้องเสื้อชัยศิลป์ไวท์เลเวลส์
เอ็ม ที ศูนย์หก มุกอัญพัฒน์ปิติประจักษ์วัฒน์ชุดราตรีออกแบบและตัดเย็บโดยจัดเย็บโดยคุณสุประชัยฝนทองจากห้องเสื้อศิรานันท์
เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด อาย ปุญชรัตน์ รุ่งโรจน์ทรัพย์ ชุดราตรีออกแบบและตัดเย็บโดย คุณฤชากร นินปัก จากห้องเสื้อ Richard by ฤชากร
เอ็ม ที ศูนย์แปด ดาดากีรดาอัครปรีดี ชุดราตรีออกแบบและตัดเย็บโดยคุณทิติชนะชัยจากห้องเสื้อทีสิคูทู
เอ็ม ที ศูนย์ เก้า ปิน ปินทิราโพเงิน ชุดราตรีออกแบบและตัดเย็บโดยคุณกฤษดาศรีโรจน์
เอ็ม ที หนึ่งศูนย์ พลอยวรัมพรปั้นอิน ชุดราตรีออกแบบและตัดเย็บโดย คุณชนันพัฒน์จันทเจริญพล จากห้องเสื้อ เมเรียตแกรนด์มอนต์
เอ็ม ที หนึ่งหนึ่ง เกรฟ จันทรัตน์เอี่ยมเล็ก ชุดราตรีออกแบบและตัดเย็บโดย คุณพัชระแก้วกระจ่าง และคุณอธิกุลธีระวงศ์สุวรรณ จากห้องเสื้อ จี แอล Garlet Design
เอ็ม ที หนึ่งสอง ออน ออนพันธ์ ณ เชียงใหม่ ชุดราตรีออกแบบและตัดเย็บโดย คุณพรากร นวลอารี จากห้องเสื้อตรีชดา
เอ็ม ที หนึ่งสาม พี พีรยาหงเงิน ชุดราตรีออกแบบและตัดเย็บโดย คุณวีรพงษ์คงทอง จากห้องเสื้อศิวาลัยระโหฐาน
เอ็ม ที หนึ่งสี่ ดิสนีย์ ดิสนีย์ กิตติโสพลพันธ์ ชุดราตรีออกแบบและตัดเย็บโดย คุณพัชระแก้วกระจ่าง และคุณอธิกุลธีระวงศ์สุวรรณ จากห้องเสื้อ จี แอล Galax Design
เอ็ม ที หนึ่งห้า โบนัสที่คำพรทุ่งทะเล ชุดราตรีออกแบบและตัดเย็บโดย คุณนนทวัฒน์วงศ์พิใจ จากห้องเสื้อ วาเลนติโน บายนนทวัฒน์
เอ็ม ที หนึ่งหก นิต้ามานิตาดวงคำฟาร์เมอร์ ชุดราตรีออกแบบและตัดเย็บโดย คุณริชากรนินปัก จากห้องเสื้อ Riches by ริชากร
เอ็ม ที หนึ่งเจ็ด นิกกี้ อธิชาเรนนี่ ชุดราตรีออกแบบและตัดเย็บโดย คุณชานนท์โสพลภัทรดาริน และคุณจรัญอุปานันท์ จากห้องเสื้อ Art L Wedding กาญจนบุรี
เอ็ม ที หนึ่งแปด นิดาวนิดาดอกกุหลาบ ชุดราตรีออกแบบและตัดเย็บโดย คุณทิติชนะชัย จากห้องเสื้อ ที สี่ คูทู
เอ็ม ที หนึ่งเก้า ไข่มุก วาริสาศรีนุกูล ชุดราตรีออกแบบและตัดเย็บโดยห้องเสื้อศิวาลัยบูติค
เอ็ม ที สองศูนย์ ปิ่นธัญนัทปรีมณีสิทธิ์ ชุดราตรีออกแบบและตัดเย็บโดย ห้องเสื้อปักกี้แอนด์โค by ปักกี้ประภาวี
เอ็ม ที สองหนึ่ง โรส รสดิน ธนดลพาณิชย์ ชุดราตรีออกแบบและตัดเย็บโดย คุณกรกพร อาทิตย์วรธนา จากห้องเสื้อกิฟราตรีสตูดิโอ
เอ็ม ที สองสอง Fresh จิรัชยาโกสินทรานนท์ ชุดราตรีออกแบบและตัดเย็บโดย ห้องเสื้อ Tube Gallery
เอ็ม ที สองสาม ฮันนี่ พรณพัฒน์ ปุณณสิริวัฒน์ ชุดราตรีออกแบบและตัดเย็บโดย คุณนรินทร์สุตาวงศ์ จากห้องเสื้อนารินทร์
เอ็ม ที สองสี่ นุ่นพรวิภาสุขประเสริฐ ชุดราตรีออกแบบและตัดเย็บโดย คุณดลวัฒน์พฤชชินวร จากห้องเสื้อวาเลนเทีย และนี่คือผู้เข้าประกวดทั้ง ยี่สิบสี่ คนในรอบ Evening Gown Competition
ในช่วงหน้าค่ะ เราจะได้ทราบผลรางวัลพิเศษ รวมทั้งการเปิดตัวมงกุฎประจำตำแหน่งนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ออกแบบและผลิตโดย God Diamond จะสวยงามแค่ไหน อดใจรอชมช่วงหน้า สำหรับตอนนี้พักชมโฆษณาสักครู่ค่ะ